โอเคนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้มีกับผมเดวกิน Channel ครับ อืม <laughs> แล้วทำไมต้องอื้อด้วยเนี่ยอ้า ทำไมต้องอ่าเฮ้ย พอแล้วนะฮะ ก็มันมีตัวใหม่มาเดือนเมษายนนะครับ เป็นไง ตรงไหม ตรงกับที่ให้ข้อมูลไปคลิปที่แล้วไหมฮะ โอ้โห แบบ ถ้าเป็นการอยากได้เนี่ย ผมว่าผมกำลังขาดแคลนตัวตีนะ อยากได้เจสสิก้ามากกว่า แต่ว่าพาลาดินก็น่าจะโหดนะฮะ มีอะไรเนี่ย นะฮะ นะครับ ก็มีเจสสิก้ากับมูนนะฮะ เออ นั่นแหละ ว้าว รูปสวยดีนะ สามารถได้เจ็ดดาวถึงแปดดาวนะ ไม่มีโอกาสได้หกดาว นะครับผม ถือเป็นเรื่องที่ดีไหม ผมว่าก็มันก็น่าจะมีโอกาสได้เยอะนะ แต่ว่านะฮะ เพราะมันเป็นเจ็ดดาวถึงแปดดาวนี่แหละครับ ผมไปดูคลิปของทุกท่านมาเนี่ย เลยเห็นแต่คนที่ได้เจ็ดดาวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำแก้เคล็ดครับ ในเมื่อมันได้แต่เจ็ดดาวกัน เราก็จะจัดเจ็ดดาวใส่ทั้งทีมเนี่ยแหละฮะ ดูมันจะให้เจ็ดดาวไหม นะฮะ <laughs> นี่คือเป็นเคสมั่วๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะจัดแค่เจ็ดดาวใส่ แต่ไม่รู้เจ็ดดาวจะพอหรือเปล่าเนี่ย ทีมดอกดอยอยู่นะฮะ เออตรงนี้ ดาวฟ้าก็เจ็ดดาวไป เออ ปึ๊บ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  ปึ๊บ นี่แหละ ทีมกูมีแค่นี้ นะฮะ โอเค ดูดิ มันจะให้เจ็ดดาวอีกไหม ก็ถ้าผมได้ในครั้งแรกผมก็จะไม่สุ่มอีกนะฮะ แต่ถ้าผมยังไม่ได้ผมก็จะสุ่มอีกครั้งที่สองนะครับ โอเคไปกันเลย นะฮะ ขอสุ่มไว้นี่ก่อน ผมเหลือไว้ห้าครั้ง เมื่อคืนนี้ว่าจะสุ่มแต่ว่ากลัวไม่มีคนดูฮะ ดูดูโหหนึ่งดาว เคสไม่ค่อยดีเลยนะฮะ สามดาว สามดาว ขอหกดาวสิ โอ้โห ได้กบ อือหือ มันเลิกจะไม่ค่อยดีนะฮะ แต่มาถึงขั้นนี้แล้ว ยังไงก็ต้องสุ่มครับ โอเค ไปเลย ยกเลิกสักสองครั้ง มา อือหือ มันแบบจังหวะการหมุนนี่มันแบบขยี้ขยันใจ โอ้โห แบบ อือหือ เป็ดหันมาอ้าปาก อือ ไม่อยากมองละ ไม่อยากมองละ มาตัวแรก ตัวแรก <gasps> แค่ตัวแรกฮะ ตัวที่สองมา อืม What the fuck Holy shit เออ ไม่เป็นไรฮะ สองตัวแรก ไปครับ ไป อือหือ เจ็ดดาวมาสามตัวแล้วนะ ตัวต่อไปมา โอ้โห อือหือ เออ เฮ้ย เดี๋ยว เจสสิก้า ขอเจสสิก้า ขอเจสสิก้า เจสสิก้า What the fuck มาสองตัว เจสสิก้า เอ่อ เหมือนเข่าซุด อารมณ์เหมือนเข่าซุด ไปครับ อีกรอบนึงฮะ หกร้อยเพชร ไปครับ จังหวะนี้ มาว่ะ มาว่ะ พี่หมีเราหันหน้ามาเป็นเป็ด นะครับ คือจังหวะการกดผมมันแปลกๆนะ มา มาดิ มูน ต้องไปหา ตัวแรกครับ ไม่เป็นไร ชิวๆนะฮะ ไม่หวัง ผมไม่หวังบอกเลย ไม่หวังนะฮะ อย่ามาอย่างนี้ดิ ขอตัวดีๆ เฮ้ย ขอตัวดีๆหน่อย โอ้โห อืม ขอตัวดีๆหน่อย กูลบบัญชีเล่นใหม่ดีไหมเนี่ย โอเคนะครับ สุ่มได้อีกห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า มา ถ้ามันไม่คิดจะแจกอย่างนี้ก็ เรื่องของมันนะครับ ผมไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะครับ ขอปิดตาดูดาวอะ ปิดตาดูดาว มา ฮึบ ฮึบ โอ้ย ประยุทธ์ เอ้ย เอ้ย ยุทธ เอ้ย บ่าวเทพประยุทธ์ เออ ชีวิตมันโคตรเศร้านะฮะ คงไม่มีอะไรจะเศร้าไปกว่านี้แล้วอีก นะฮะ จ้ะ โรบินฮูด จ้ะ จ้า โรบินฮูด มา มาเลย ยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว อืม เอาดิ ไม่ได้คือไม่ได้นะฮะ ดวงคนเรามันก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะ เพราะว่าเราเพิ่งปั้นรหัสใหม่ มันก็ไม่ได้ตัวใหม่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ เดี๋ยว กูสุ่มมากี่ตัวแล้วเนี่ย มึงไม่ให้เลยเหรอ ไม่คิดจะให้เลยเหรอ เออ อ่ะ เออ อ่ะ โอเค นะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะรหัสที่เพิ่งเล่นนี่มันเพิ่งเล่นใหม่หรือเปล่ามันก็เลยไม่ให้ นะครับ น่าจะเกี่ยวกันนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการ ตั้งตัวที่ดีนะฮะ ดีเชี่ยเลยล่ะ เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าทีมผมระดับนี้ถึงได้ตัวแปดดาวฟ้ามันก็ปล่อยไม่ได้อยู่ดีฮะ เอาพวกนี้แหละนะครับ เอามาปั้น เรื่อยๆนะครับ ไม่โกรธแค้นอะไรหรอกฮะ ดูดิ ไม่โกรธแค้นอะไรเลย กดขายมันดีเลยมั้ยเนี่ยฮะ นะครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะ อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะ ไม่ดีนะฮะ ต้องอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้บายไปแล้วเพื่อนฝูงโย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 